ในจักรวาล MCU แน่นอนว่านอกจากโมเมนต์อันน่าประทับใจหลายๆอย่างที่ปรากฏออกมาตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา หนึ่งในสิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าทำให้ผู้ชมหลายๆคนรู้สึกเศร้าเสียน้ำตาไปจนถึงตราตรึงใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นโมเมนต์การจากไปของตัวละครหลายๆตัวในเรื่องอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญของภาพยนตร์แต่ละเรื่องอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของฉากการตายสุดเศร้าในจักรวาล MCU ว่าจะมีฉากไหนที่ตราตรึงใจผู้ชมแบบสุดๆกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ นิกฟิวรีจากกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ปี 2014 แน่นอนว่าแม้การตายของนิกฟิวรีในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier หลังจากที่เขาถูกบักกี้บาร์นยิงปืนพุ่งเข้ามาที่เขานั้น จะถือว่าเป็นการตายหลอกๆ ที่มีการเฉลยออกมาในภาพยนตร์ช่วงท้ายแล้ว แต่ในช่วงโมเมนต์ของการรักษาตัวเขาที่โรงพยาบาลแบบสั้นๆ ก็คงจะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆมาเวลหลายๆคน คงจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน เพราะในช่วงเวลานั้นผู้ชมก็น่าจะเชื่อไปแล้ว ว่าโอกาสที่ตัวละครนิกฟิวรี่จะเสียชีวิตลงไปจริงๆ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวมากนัก เนื่องจากมาเวลมักจะชอบทำอะไรที่เกินความคาดเดาผู้ชมอยู่เสมอๆมาโดยตลอด แถมสิ่งที่ทำให้โมเมนต์นี้ดูน่าใจหายมากกว่าเดิม ก็คงจะเป็นการแสดงออกของสองเจ้าหน้าที่ที่รักฟิวรี่มากๆ อย่างมาเรียฮิลและนาตาชาโรมานอฟที่แสดงออกมาได้อย่างน่าเห็นใจสุดๆ เนื่องจากพวกเธอจะเปรียบเสมือนเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน และครอบครัวของฟิวรี่ในทางหนึ่งก็คงจะไม่ผิดนัก แถมฟิวรี่ก็ยังเป็นคนที่อยู่กับผู้ชมอย่างเราๆมาตั้งแต่ไอรอนแมนภาคแรก จนเราไม่มีทางคิดว่าเขาจะถูกตัดบทบาทออกไปจากภาพยนตร์อย่างแน่นอน แต่ก็ยังดีที่ทางมาเวลไม่ได้ใจร้ายมากขนาดนั้นและยังคงเลือกที่จะปล่อยให้ตัวละครนี้มีบทบาทต่อมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน จนแทบจะกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่จะขาดไม่ได้ของมาเวลไปซะแล้ว ฟรีกาจาก Thor The Dark World ปี 2013 สำหรับการตายของฟรีกาใน Thor The Dark World โดยฝีมือของ Dark Elf นั้น แน่นอนว่าแม้มันจะเป็นฉากการตายที่รวดเร็วมากๆ แถมภาพยนตร์ก็ยังให้ซีนกับการจากลาของเธอเพียงไม่นาน ผ่านฉากพิธีศพเพียงเท่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็คงจะลืมไปไม่ได้ ว่าแม้ว่าทอร์หรือโลกิซึ่งมีอายุหลายร้อยปี จะเป็นตัวละครผู้ใหญ่ที่มีความแข็งแกร่ง และกำแพงในจิตใจที่สูงมากๆ แต่ลึกๆแล้วสำหรับคนเป็นแม่ หรือในบทบาทของลูกชาย พวกเขาก็จะยังเป็นเพียงแค่เด็กชาย ที่ยังห่วงหาและรักแม่อย่างฟรีก้าอยู่เหมือนเดิม แถมยังต้องการความอบอุ่นไปจนถึงโมเมนต์ดีๆจากแม่อยู่ตลอด นั่นจึงทำให้การเข้าไปสำรวจเนื้อหาในช่วงหลังจากที่ฟรีก้าเสียชีวิตไปแล้วนั้น ก็จะเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกของโลกิที่แสดงออกถึงความรู้สึกผิด ไปจนถึงเหตุการณ์ใน Endgame ที่ธอร์ย้อนเวลากลับมาหาเธออีกครั้ง และแสดงด้านอ่อนแอออกมาแบบชัดเจน ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะเป็นเพียงแค่เด็กผู้ชายที่ยังคงคิดถึงแม่คนนี้แบบสุดหัวใจ การย้อนกลับมาดูฉากการจากไปของฟริกาหลังจากที่เราผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาแล้ว มันจึงถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าใจหายมากๆ และยากจะลืมเลือนไปจากความทรงจำของผู้ชม ที่ติดตามจักรวาลมาอย่างยาวนานตั้งแต่แรกได้อย่างแน่นอน
The future hasn't been kind to you, has it?
I didn't say I was from the future.
ปีเตอร์ปาร์เกอร์จาก Avengers Infinity War ปี 2018 แม้ว่าผู้ชมส่วนใหญ่จะพอรู้อยู่แล้วว่าการจากไปของปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนที่ดาวไททันใน Avengers Infinity War จะไม่ใช่การจากไปของเขาแบบถาวรอย่างแน่นอน เนื่องจากไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ตัวละครนี้ก็จะต้องมีบทบาทสำคัญต่อๆไปในจักรวาลอีกเยอะมากๆ และยังคงเป็นอนาคตที่แท้จริงของ MCU อีกด้วย แต่เราก็คงจะต้องยอมรับจริงๆ ว่าการสลายไปราวกับตายแบบชั่วคราวของปีเตอร์ในภาพยนตร์เรื่องนี้ มันถือว่ามีความ Impact และความยอดเยี่ยมมากกว่าตัวละครอื่นๆแบบชัดเจนมากๆเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเขานั้นแทบจะสลายหายไปเป็นคนสุดท้าย ทั้งๆที่ในตอนแรกหลายคนจะเข้าใจไปก่อนแล้ว ว่าเขาจะต้องรอดและออกเดินทางไปต่อกับโทนี่สตาร์กแน่ๆ แต่ปีเตอร์ก็กลับแสดงอาการหวาดกลัวและวิตกกังวลออกมาแบบหนักมากๆ โดยไม่ได้พยายามปกปิดความอ่อนแอของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ว่าจริงๆแล้วเขายังเป็นแค่เด็กมัธยมที่กลัวความตายมากๆ และซ่อนความกังวลมากมายเอาไว้ในใจ ทั้งการกลัวที่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแบบยาวๆ เพื่อใช้ชีวิตวัยรุ่นที่ตัวเองฝันถึง และไม่ได้เป็นฮีโร่ใจกล้าที่แข็งแกร่งจนไร้เทียมทานมากขนาดนั้น แบบที่เขาแสดงออกมาโดยตลอด แต่เหนือสิ่งอื่นใด เราก็ต้องขอชื่นชมตัวทอมฮอลแลนด์เอง ที่สามารถแสดงฉากการหวาดกลัวความตายออกมาได้อย่างสมจริง และทำให้เราอินจนน่าใจหายเหมือนกับโทนี่ ซึ่งรู้สึกผิดมากๆ ที่พาศิษย์รักมาตายในดินแดนอันห่างไกลและเวิ้งว้างมากขนาดนี้
I don't want to go. I don't want to go, sir. Please. Please, I don't want to go. I don't want to go.
วิชั่นจาก Avengers Infinity War ปี 2018 แม้ว่าการเสียชีวิตของวิชั่นใน Avengers Infinity War จะอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งโหดและเต็มไปด้วยความเวทนามากกว่าในสายตาของผู้ชม เนื่องจากในตอนแรกเขาจะเสียสละชีวิตจากพลังของวันดา ซึ่งเป็นหญิงสาวที่เขารักไปก่อนแล้ว แต่ธานอสก็จะใช้ Time Stone ในการย้อนเวลากลับมาเพื่อสังหารเขา ผ่านการควัก Mind Stone ออกมาจากหน้าผากแบบดิบๆ จนวิชั่นนั้นเสียชีวิตกลายเป็นซาก robot ที่ทำงานไม่ได้แทน แต่หนึ่งในสิ่งที่ทำให้การตายของตัวละคร ซึ่งดันไปเกิดในสถานการณ์ที่วุ่นวายของการต่อสู้ จนทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ได้โฟกัสกับความเศร้าของการจากไปของเขามากนัก ก็คงจะเป็นฉากการนำเสนอหลังจากนั้นที่เรียกได้ว่าสะเทือนใจกว่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพของวานดาที่เข้าไปกอดร่างไร้วิญญาณของวิชั่นเอาไว้ ก่อนที่เธอจะค่อยๆสลายหายไปจากการดีดนิ้วของธานอส โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นโมเมนต์สั้นๆที่อาจทำให้หลายๆคนรู้สึกสะเทือนใจ ไม่แพ้การจากไปของตัวละครอื่นๆอย่างแน่นอน แถมในเวลาต่อมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์วันด้าวิชั่นซึ่งส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยโมเมนต์เศร้าๆของทั้งสองตัวละคร ก็จะยิ่งทำให้การย้อนกลับมาดูการตายของวิชั่นใน Avengers Infinity War ยิ่งเต็มไปด้วยความน่าหดหู่และน่าเสียดายมากกว่าเดิมอีกด้วย เพราะถ้าหากวิชั่นไม่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ดังกล่าว ชีวิตของวานดาก็คงจะไม่ดิ่งเหว จนแทบจะกลับมาไม่ได้ในช่วง Multiverse Saga อย่างที่เห็น กรูดจาก Guardians of the Galaxy ปี 2014 ในภาพยนตร์เรื่อง Guardians of the Galaxy แน่นอนว่ามันก็เพียงพอที่จะมอบฉากเศร้าๆจำนวนมากออกมาให้กับผู้ชมสะเทือนใจ จนยากที่จะเก็บน้ำตาเอาไว้ได้แบบสุดๆอย่างแน่นอนแล้ว และมันก็น่าเหลือเชื่อมากๆ ที่ผู้กำกับอย่างเจมส์กันจะทำให้ผู้ชมต้องมาร้องไห้กับการจากไปของมนุษย์ต้นไม้ที่สร้างโดย CGI อย่างกรูดซึ่งปรากฏตัวออกมาเป็นเรื่องแรกเพียงเท่านั้นได้แบบไม่น่าเชื่อ เพราะในฉากการเสียชีวิตของกรูดที่เขายอมเสียสละใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อสร้างเป็นโล่คุ้มกันเพื่อนๆจากสถานการณ์ที่ยานกำลังตกนั้นนอกจากมันจะเต็มไปด้วยการนำเสนอที่ซาบซึ้งสุดๆจนทำให้ตัวละครในเรื่องเสียใจมากๆแล้วทางเจมส์กันก็จะออกมายืนยันด้วยว่ากรูดร่างโตตัวนี้ก็จะถือว่าเสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้นแล้วและกิ่งไม้ที่ร็อกเก็ตเอามาปลูกใหม่จนกลายเป็นเบบี้กรูดในภาคที่ 2 ก็จะถือกำเนิดเป็นกรูดคนใหม่ขึ้นมาแทนซึ่งพอเอามาคิดแล้วมันก็น่าใจหายไม่น้อยเลยที่กรูดคนแรกที่ผ่านเหตุการณ์มากมายกับเพื่อนๆในช่วงต้นจะต้องหายไปจากจักรวาลที่เราคุ้นเคยแบบไม่มีวันหวนกลับไปซะแล้วมันจึงหมายความว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสเห็นกรูดที่มีนิสัยน่ารักและอบอุ่นคนนี้อีกต่อไปแล้วด้วยนี่จึงเป็นฉากที่การันตีได้ว่าต่อให้ย้อนกลับไปดูกี่ครั้งผู้ชมหลายๆคนก็จะต้องเศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
No, Groot! You can't. You'll die.
เจน ฟอสเตอร์ จาก Thor Love and Thunder ปี 2022 แม้ว่าเจน ฟอสเตอร์จะมีบทบาทที่เรียกได้ว่าปกติ และอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อจักรวาลมากมายนักในช่วงแรก แถมในแฟรนไชส์ Thor เธอก็ยังมีบทบาทเต็มๆเพียงแค่ภาพยนตร์2ภาคแรกเท่านั้น ก่อนที่จะขาดหายไปในภาคที่ 3 จนหลายๆคนเชื่อว่านาตาลีพอร์ตแมนก็คงจะไม่กลับมารับบทนี้อีกแล้ว ในช่วงเวลานั้นแฟนๆจึงหลงลืมไปและอาจจะไม่ได้สนใจการกลับมาของตัวละครนี้อีกต่อไป และอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งที่ Thor จะต้องเผชิญแทนในอนาคตอีกจำนวนมากซะมากกว่า แต่เมื่อเจนได้มีโอกาสกลับมาใน Thor Love and Thunder เพื่อเป็นหนึ่งในตัวละครหลัก เราก็คงจะต้องยอมรับว่าการปูเรื่องราวบทสรุปของเธอในภาคนี้ ก็จะเต็มไปด้วยความเศร้าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการปูเรื่องให้เธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งแทบไม่มีโอกาสรอด แม้ว่าเธอจะได้พลังอำนาจแห่งธอร์จนทำให้ร่างกายกลับมาปกติชั่วคราว แต่สำหรับผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเดาได้ไม่ยากว่านั่นจะเป็นพลังที่ทำให้เจนมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกหน่อยเท่านั้น ก่อนที่จะต้องอำลาบทบาทในจักรวาลไปจริงๆ เนื้อหาในภาพยนตร์ที่ถูกนำเสนอออกมาทางเรื่องราวในอดีตของธอร์และเจน ก่อนที่จะเลิกกันไป จนถึงการจากลากันครั้งสุดท้ายของทั้งสอง มันจึงมีความหมายและเต็มไปด้วยความเศร้าแบบไม่น่าเชื่อมากๆ เพราะมันก็คงจะน่าใจหายไม่น้อยเลย ที่ตัวละครซึ่งอยู่กับผู้ชมมานานกว่า 10 ปีอย่างเจน จะต้องจากไปจริงๆ และกว่าที่เราจะรู้ว่าเธอมีความหมายต่อเรื่องราวมากแค่ไหน มันก็อาจจะสายไปซะแล้ว
I love you.
I love you too.
ฟิลโคลสันจาก The Avengers ปี 2012 สำหรับตัวละครอย่างฟิลโคลสัน สาเหตุที่ทำให้การเสียชีวิตครั้งแรกของเขา จากฝีมือของโลกิใน The Avengers ภาคแรกกลายเป็นฉากการเสียชีวิตที่สะเทือนใจมากที่สุด หากไม่นับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาในซีรีส์ก็คงจะหนีไม่พ้นการค่อยๆ ปูบทบาทของตัวละครนี้เข้ามาทีละนิดทีละนิดในภาพยนตร์เฟสแรกของ MCU เกือบทุกเรื่อง เพราะนับตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกนั้น เราก็จะเห็นได้ตลอดว่าแม้จะไม่ได้มีบทบาทที่เยอะหรือสำคัญ แต่ฟิลโคลสันก็มักจะปรากฏตัวออกมาด้วยนิสัยถ่อมตัว และแสดงความเรียบง่ายของตัวเองออกมาตลอด จนทำให้ผู้ชมหลงรักและผูกพันไปกับตัวตนของเขาได้แบบไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการคอยช่วยเหลือโทนี่และเพปเปอร์ในช่วงเวลาสำคัญ รวมไปถึงการแสดงความเป็นมิตรกับธอร์โดยไม่ได้เผยความก้าวร้าวในเชิงข่มขู่ออกมาเลย ก่อนที่เขานั้นจะเผยด้านที่สดใสออกมาบ้าง ในตอนเจอกับสตีฟโรเจอร์และแสดงตัวว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของกัปตันอเมริกาแบบชัดเจน จนเราอดไม่ได้ที่จะชอบในความง่ายๆซื่อๆของตัวละครนี้ และเมื่อถึงเวลาที่ภาพยนตร์เลือกที่จะใช้การตายของเขาเพื่อเป็นจุดส่งให้ทีมอเวนเจอร์ได้รวมพลังกันไปพิทักษ์โลกแล้วนั้น เราก็คงจะอดใจหายไม่ได้อย่างแน่นอนที่ตัวละครรองดีๆแบบนี้ จะต้องมาจากไปก่อนเวลาอันควรในเนื้อหาของจักรวาลหลักเพราะการขาดหายไปของเขา นอกจากจะส่งผลเสียกับชิลแล้ว เนื้อหาบางส่วนที่เราคุ้นเคยในภาพยนตร์ไอรอนแมนก็จะต้องขาดหายไปอีกด้วย ฟิลโคลสันจึงเป็นตัวละครรองตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในสายตาของใครหลายๆคน และต้องขอบคุณมาเวลจริงๆ ที่ให้โอกาสตัวละครนี้ต่อใน Agent of S.H.I.E.L.D. ในเวลาต่อมา
Sorry, boss. The guy rabbited.
Just stay awake. Eyes on me.
ป้าเมย์จาก Spider-Man No Way Home ปี 2021 สำหรับการตายของป้าเมย์ใน Spider-Man No Way Home จากฝีมือของ Green Goblin ที่เรียกได้ว่าโหดแบบสุดๆ และมาแบบไม่ทันให้ผู้ชมได้ตั้งตัว นี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในการตายที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลายแบบของจริง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ช็อกคาดไม่ถึง รวมไปถึงความใจหายที่เกิดขึ้นในเรื่องกับผู้ชมและปีเตอร์ เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างที่ไม่น่าจะถูกคาดเดาออกมาได้ อย่างการที่ในจักรวาลภาพยนตร์ Spider-Man ทุกๆเรื่องที่ผ่านมาป้าเมย์นั้นก็มักจะเป็นตัวละครที่ไม่เคยเสียชีวิตในเรื่องมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นฉบับของโทบี้แม็กไกวร์หรือแอนดรูว์กาฟิลก็ตาม ผู้ชมจึงแทบอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนอย่างแน่นอนว่าในฉบับของมาริสาโทเมจะมีการหักดิบให้ตัวละครนี้จากไป อีกทั้งเนื้อหาในภาพยนตร์ของฉบับทอมฮอลแลนด์เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนว่าป้าเมย์จะถูกวางให้เป็นตัวละครที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อันตรายมากนัก แถมการแสดงของเธอเองก็ยังดูสดใสเรียบง่าย จนเรายากจะเชื่อว่าจะมีฉากสะเทือนใจกับเธอแบบนี้ปรากฏออกมา การจากไปของตัวละครที่ทำให้ผู้ชมสบายใจมาตลอด และถือว่าเป็นจุดยึดเหนี่ยวสำคัญของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในฉบับนี้ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่มาเวลใจถึงในการนำเสนอเนื้อหาแบบนี้ออกมามากๆ และมันก็น่าจะสร้างความเศร้าให้กับผู้ชมไปอีกนานแสนนานแน่นอน
You have power, and with great power, there must also come great responsibility.
ไลลา จาก Guardians of the Galaxy Volume 3 ปี 2023 หากจะพูดว่า Guardians of the Galaxy Volume 3 คือภาพยนตร์ของ Rocket และเป็นเรื่องราวบทสรุปชีวิตที่ผ่านมาของเขาโดยสมบูรณ์ มันก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะนอกจากเรื่องราวการถือกำเนิดสุดเศร้าของเขาแล้ว เราก็จะได้พบกับกลุ่มเพื่อนที่เขารักมากที่สุด ซึ่งเป็นสัตว์ทดลองบนเคาน์เตอร์เอิร์ธขึ้นมา โดยเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต เราก็จะได้เห็นแล้วว่า Rocket ในวัยเด็กจะต้องพบกับเหตุการณ์แย่ๆมากมาย จากการทดลองของ High Evolutionary จนแทบจะทำให้เขาหลงทางเข้าใจผิดเกี่ยวกับชีวิตไปเยอะมากๆ แต่ก็จะยังดีที่ Rocket จะได้กลุ่มเพื่อนๆสัตว์ทดลองในห้องขัง คอยปลอบใจและคอยเล่นสนุกอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ซึ่งเมื่อภาพยนตร์ทั้งนำเสนอภาพของตัวละครเพื่อนๆของเขาแต่ละตัวที่ถูกดัดแปลงจนบิดเบี้ยวชนิดที่ว่าน่าสงสารมากๆ แถมยังมีการนำเสนอเรื่องที่พวกเขาถูกขายฝัน ว่าจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบสงบสุข อยู่บนดินแดนยูโทเปียจริงๆแล้ว การตายของตัวละครแต่ละตัวไปจนถึงหนึ่งในเพื่อนที่ Rocket น่าจะผูกพันมากที่สุดอย่างไลลา มันจึงเต็มไปด้วยความรู้สึกที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก เพราะแม้ว่าเธอและเพื่อนๆจะถูกยิงจนเสียชีวิตไปแบบรวดเร็ว แต่ต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆของ Rocket ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันก็จะมาจากการที่ตัว Rocket เองได้พยายามพาทุกคนหนี ไปจนถึงตัว High Evolutionary ที่วางแผนจะเอาสัตว์ทดลองทุกชนิดไปทำลายทิ้งหลังจากนี้อยู่แล้วด้วย นี่จึงถือว่าเป็นประเด็นแรกที่สะเทือนใจผู้ชมแบบสุดๆไปชุดหนึ่งแล้ว ก่อนที่ไลลาจะปรากฏตัวมาอีกครั้งในฉากความฝันของ Rocket เพื่อรอรับเขาไปอยู่ด้วย แต่กลับบอกให้ Rocket อยู่ต่อ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาของเขา การจากไปของเธอรวมไปถึงเนื้อหาทุกๆอย่างที่นำเสนอออกมา จึงถือว่าเป็นฉากสุดสะเทือนใจชั้นดี และการันตีได้เลย ว่าจะต้องมีคนร้องไห้ในตอนชมอย่างแน่นอน แถมนี่มันก็ยังเป็นอีกครั้งที่เจมส์กันทำให้เราต้องมาเสียน้ำตากับ CGI ได้แบบไม่น่าเชื่อ โทนี่ สตาร์กจาก Avengers Endgame ปี 2019 สำหรับการจากไปที่ถือว่าเป็นการตายของตัวละครแห่งยุคสมัย ซึ่งยิ่งใหญ่และน่าจดจำเท่าที่ภาพยนตร์ดีๆสักเรื่องจะสามารถมอบให้เราได้ แถมยังเป็นการพาคนที่เติบโตมาพร้อมกับการคอยเฝ้าดูพัฒนาการของตัวละครมาตลอด 10 ปี และปล่อยหมัดเด็ดสุดท้ายออกมาในช่วงที่พีคที่สุด โมเมนต์ดังกล่าวก็คงจะหนีไม่พ้นการเสียสละของไอรอนแมนหรือโทนี่ สตาร์กแน่ๆ โดยก่อนที่ภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame จะเข้าฉาย บรรดาแฟนๆและผู้ชมก็ต่างตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนซึ่งต้องจบชีวิตลงไปในภาพยนตร์ที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของจักรวาล แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร การสูญเสียครั้งนี้ก็น่าจะทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจไม่น้อย โดยในที่สุดหวยก็มาตกที่ตัวละครสำคัญ ซึ่งเป็นตัวละครที่เปรียบเสมือนหัวใจของจักรวาล MCU อย่างไอรอนแมน แถมการตายของเขา มันก็ช่างเต็มไปด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เพราะในสงครามครั้งใหญ่ที่เหล่าอเวนเจอร์สต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของธานอส เหล่าฮีโร่ก็ต่างทุ่มสุดตัวที่จะเข้าไปสู้กับธานอสแบบไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่มีใครสามารถล้มมหาไททันคนนี้ลงไปได้แบบอยู่หมัดเลย ซึ่งมันก็รวมไปถึงไอรอนแมนที่ยอมเอาตัวเองเข้าไปแลกแบบสุดตัวทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้ได้ แต่กลับกันนี่ก็ถือว่าเป็นแผนการที่โทนี่เลือกที่จะใช้กลไกของชุดเกราะดูดมณีออกมาจากถุงมือที่ธานอสสวมอยู่ และใช้มันดีดนิ้วเพื่อลบเหล่าศัตรูออกไปจากจักรวาลทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าหากเขาทำแบบนี้ ตัวเองจะต้องพบกับจุดจบแน่ๆทว่าสิ่งที่ทำให้ฉากนี้กลายเป็นฉาก iconic มากๆ ก็คงจะเป็นการเอ่ยประโยคในตอนดีดนิ้วออกมาว่า I am Iron Man ซึ่งเป็นประโยคที่ยั่วล้อกับคำพูดของธานอสอย่าง I am inevitable ที่มีความหมายประมาณว่าตัวเขาคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง แถมคำพูดอย่าง I am Iron Man ก็จะยังถือเป็นประโยคเปิดจักรวาลที่โทนี่เอ่ยมันมาในตอนจบของภาพยนตร์ Iron Man ภาคแรก เพื่อบ่งบอกว่าตัวเองนั้นคือ Iron Man ตัวจริง นอกจากนั้นฉากการไว้อาลัยของตัวละครนี้ในงานศพที่มีแต่เหล่าฮีโร่มาร่วมงาน ก็ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศอันซาบซึ้งที่ทำให้เราคิดถึงความอบอุ่นโรแมนติกของโทนี่อยู่ตลอด ทั้งวิดีโอโฮโลแกรมที่ตัวเขาออกมาบอกรักลูกสาวอย่าง Love You 3000 ซึ่งเป็นประโยคสุดซึ้งที่ถูกเอ่ยออกมาในตอนต้นเรื่อง และกลายเป็นอีกหนึ่งประโยคระดับตำนาน การลอยดอกไม้ไว้อาลัยโดยมี arc reactor ที่เขียนคำว่าหลักฐานที่แสดงว่าโทนี่สตาร์กมีหัวใจ ซึ่งทำโดยเปปเปอร์พอตไปจนถึงการนั่งคุยกันระหว่างแฮปปี้และมอร์แกนสตาร์กถึงเรื่องชีสเบอร์เกอร์ที่เป็นของโปรดของโทนี่บรรยากาศเหล่านี้จึงทำให้ผู้ชมต้องเสียน้ำตาให้กับความซาบซึ้งครั้งนี้ และมาจนถึงตอนนี้แล้วสำหรับใครหลายๆคน มันก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากจริงๆว่าในตอนนี้จักรวาลของ MCU จะไม่มีชายที่ชื่อว่าโทนี่สตาร์กใช้ชีวิตและมีตัวตนอยู่อีกต่อไปแล้ว
I love you 3000.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของฉากการตายสุดเศร้าจาก MCU ที่แต่ละฉากก็ถือว่าล้วนมีความสำคัญ และมีความหมายอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมากๆ รวมไปถึงหลายๆคน ก็อาจจะต้องเคยเสียน้ำตาให้กับมันมาก่อนไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับฉากการตายสุดเศร้าจาก MCU นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่ว่าเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ